สวัสดีจ้ะ มากินข้าวกับผัดมะเขือยาวกับแม่นี พร้อมเสิร์ฟ แต่ก็ไม่ได้ ไม่อยากเท่าไหร่ทุกคนแต่มันก็ต้องกินยาแม่นีไม่ค่อยสบาย ดูแลสุขภาพนะทุกคน แม่นีเป็นคนระวังที่สุดเลยนะ ข้าวไม่เท่าไหร่อยากกินอะไรเปรี้ยวๆแต่มันก็ กินไม่ได้เยอะ ก็เลยซื้ออะไรที่มันกินแบบกินง่ายๆทุกคน นึกว่าจะร้อน แม่นีมานั่งตรงนี้นึกว่าจะร้อน ผัดมะเขือยาวนี่ชอบอยู่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อน แดงหมดแล้ว จมูกแดงหมดเลย ดูเลย ทำอะไร หนูกินข้าวทำคลิปไงไม่รู้จะกินอะไร ไปไหนพี่ลินไปไหน รู้สึกว่ามันอยู่ยากทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม หายใจไม่อิ่ม ไม่ได้ซื้อข้าวมาวันหนึ่งอ่ะ10 บาท ข้าวเหนียวก็ซื้อ10 บาท ถ้าไม่นีกินก็คือช่วงนี้แหละ จานหนึ่ง รู้แล้ว แล้วก็ ขอพริกก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน ดูแลสุขภาพนะทุกคน ขนาดแม่นีอ่ะเป็นคนที่ดูแลที่สุดใส่ผ้าปิดจมูกนี่ใส่ทุกวัน ไปไหนมาไหนก็ใส่ ยังเป็นหวัดเฉยเลย งงมาก ยานี่กินเป็นกำ มันไม่มีความเผ็ด มันก็เผ็ดนะก็ใส่พริกมาแต่ไม่เหนียว ออกกำลังกายเนี่ยยิ่งรู้ว่าไม่สบายนะแม่นีนี่ออกกำลังกายจนแบบ เพื่อให้เหงื่อมันออกเพื่อให้มันขับออกอะทุกคน เป็นวันแบบ ต้องใส่เสื้อขาวกับเสื้อดำเนาะทุกคนแม่นีก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อฟอร์ม2 วันแล้ว ใส่พริกนิดนึง อยากกินอร่อยเหมือนคนอื่นเขาอะ ลืมไป มาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน อร่อยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคน ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูทุกคนนอกจากกินข้าวนี่แหละ เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ฝากแม่ณี channel ด้วยนะ บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า